ตอนนั้นลูกรู้ไหมฮะลูกโทษนะกี่คนนะ
ลูกสองคนครับแต่ผมบอกกับทางแม่ทางแฟนเนี่ยบอกว่าไม่ให้บอกลูกว่ามาอยู่ในนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ คือบอกไม่ให้เขารู้ครับคือว่าถ้าลูกถามลูกจะถามหาผมทุกวันอยู่แล้วผมก็จะบอกว่าให้บอกเขาว่าผมไปทำงานต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็มา
คนหนึ่งอายุเท่าไหร่
คนหนึ่งคนเล็กนี่อายุขวบหนึ่งกับ4 เดือนนะครับ
คนโตล่ะ
คนโตประมาณ5 ขวบครับคือก็ยังครับผมผู้ชายทั้งคู่ครับ
ผู้ชาย ทั้งคู่ แล้วให้บอกว่าไปต่างจังหวัด
ครับคือบอกว่าไปทำงานต่างจังหวัดเดี๋ยวก็มาไปหาเงินให้เรียนหนังสือนะให้ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะอะไรเงี้ยก็ฝากแฟนมาครับ
แต่ตอนนั้น ตอนที่มันมืดแปดด้านเนี่ยคิดว่าติดแน่ๆ
คือผมฝากสั่งเสียหมดทุกอย่างเลยครับ
ว่า
ว่า ให้แฟน ดูแลฝากดูแลแม่ด้วยฝากเลี้ยงลูกด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ ให้รอผมด้วยนะเพราะว่าถ้าผมออกมาแล้ว ถ้าผมติดอยู่นานๆแล้วผมออกมาแล้วผมจะไปหา ผู้หญิงคนไหนที่มันก็ไม่ใช่แม่ของลูกอะครับผมก็บอกเขาเขาบอกว่าเขาก็ให้พูดให้กำลังใจเราแล้วก็ ว่าเขารอนะอะไรเขา ยังไงเขาก็เราไม่ได้ทำยังไงสวรรค์ก็ต้องช่วยเราอะไรเงี้ยเขาก็พูดให้กำลังใจผมก็รู้สึกว่าสู้ขึ้นมาครับ รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาครับ
แล้วร้องไห้ทุกวัน
ทุกวันเลยครับ นอนกลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับครับเพราะว่า พอไหว้ผมจะไหว้พระทุกวัน ไหว้พระเสร็จก็นอนก็คิดไป
ครับ
จนหลับไปเองครับ
คิดอะไรบ้างตอนนั้นที่อยู่
ก็คิดว่าคงไม่ได้เห็นหน้าแม่คงไม่ได้เห็นหน้าคนอื่นอีกแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีทางอะไรที่จะเป็นไปได้เลยครับเพราะว่าคนมาชี้เยอะขนาดนี้ครับ แล้วเราจะไปเอาหลักฐานที่ไหนมาสู้กับเขาแล้วผมก็ยังอยู่ในนี้ครับ
ตอนนั้นคิดไม่ออกเลย
คิดไม่ออกเลยครับ
ว่าจะออกไปได้ยังไง
ครับ
ไปดูโทษเอาไว้ไหมกะว่าต้องอยู่กี่ปีอะไรยังไงประเมิน
โอ้ เพื่อนข้างในนั่นเขาก็บอกหมดแล้วว่า โอ้ยังไงก็ตลอดชีวิต เพราะว่ามันแต่ละต่างกรรมต่างวาระแค่ โทษ ปล้นแล้วก็โทรมหญิงนี่ก็ คดีเดียวก็20 กว่าปีแล้วครับบอก แล้วจี้ชิงทรัพย์คดีหนึ่งก็ อย่างน้อยๆก็10 กว่าปีอย่างเงี้ย แล้วทั้งหมด7 คดีครับ ผมก็คือคิดว่าตลอดชีวิตแน่ๆครับ
ตลอดชีวิต คือนาทีนั้นก็ในที่อยู่ในนั้นก็ไม่คิดว่าจะได้ออกมาแล้ว
ไม่คิดว่าจะได้ออกมาขึ้นผมคิดว่า ถ้าผมก็คิดอยู่ในสมองเหมือนกันว่าผมก็ มีความคิดสั้นอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าถ้าผมจะต้องได้ติดคุกตลอดชีวิตเนี่ย มัน ผมก็อยากจะ ไปอยู่ในที่สูงๆแล้วก็โดดเอาหัวลงมาเลยอะไรก็คือ ตัดสินใจอย่างนั้นไปเลยครับ
คือในช่วงที่มันคิดสับสนเนี่ยถ้าต้องติดตลอดชีวิตฆ่าตัวตาย
มันสับสนไปหมดเลยครับ ครับ แน่นอนครับ คิดแน่นอนเพราะว่ายังไงผมไม่อยู่เป็นภาระคนอื่นแน่นอนครับ
เอาแล้วลูกกับเมียกับแม่
ก็คิดถึงอยู่ครับแต่ว่าถ้าเราอยู่ในนั้นมันก็ต้องใช้เงิน ลูกก็ต้องเรียนหนังสืออะไรเงี้ยแล้วเราก็หาเงินไม่ได้แล้วคนอื่นต้องมาหาเงินมาช่วยเราอีกครับ ครับ
คือผมเห็นจุนจรินมาเนี่ยยิ้มตลอด แต่พอมาถึงตอนนี้ถึงได้เห็นความรู้สึกตอนนั้นว่ามันคงสุดๆเลยในนั้น
คือ มันไม่เหลือชีวิตนี้มันไม่เหลืออะไรแล้วครับ ไม่เหลือ
ใช่ไหม คือในนั้นเนี่ยเราไม่เห็นช่องเลยว่าเราจะออก
ไม่มีทางเลยครับไม่มีช่องเลย ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลยครับ แต่เราก็ทราบจากทางแฟนว่าทางเจ้านายเนี่ยเขาทางท่าน เจ้าของโรงแรมนะครับ ท่านก็ กำลังเดินเรื่องช่วยอยู่ ทีแรกเนี่ยที่ผมติดอยู่2 วันแล้วก็ไปเขาส่งตัวไปศาลท่านก็ให้ท่านเลขาของท่านนะครับ นำเงินมาประกัน200,000 บาทนะครับแต่ว่า ศาลคัดค้านนะครับ
ไม่ให้ประกันตัว
ตอนนี้ ครับผมเขาก็เลยบอกว่าต้องเข้าไปอยู่ข้างในก่อนสภาพจิตใจก็ต้องแย่หน่อยอะไรเงี้ยเขาก็บอกให้ทนหน่อยนะ ผมก็โอเคเขาบอกว่ารวมคดีไป ให้หลายๆท้องที่มาก่อนเพราะว่ามันละเขาไปก่อเหตุไว้ตรงไหนคือตรงนั้นตอนนั้นเราไม่สามารถทราบได้เลยว่าเขาไปก่อเหตุไปท้องที่ตรงไหนมั่งครับ
ตอนนั้นในใจเนี่ยคิดต้องคิดหัวแทบแตกเลยบอกว่า ทำไมเขามาชี้เรา
ครับตอนนั้นคือ <laughs> ผมสงสัยอยู่แค่จุดเดียวแค่นั้นนะครับว่าทำไมเขาต้องชี้เรา เขาว่าหลัง
คือติดพูดตรงๆคือติดใจ
ติด
ติดในใจนี่คือไม่ได้แปลว่าจะเอาเรื่องหมายถึงว่าติดไว้อยู่ในใจ
ไม่ได้คิดว่าจะเอาเรื่องเขาหรอกครับแต่ว่าติดอยู่ในใจว่าทำไมเขาต้องมาชี้เราด้วย เรา
แล้วทั้งหมดเนี่ย7 คน
7 คน
ผู้เสียหายเนี่ย7 คน
ครับ
ชี้ชลินหมด
ชี้หมดทุกคนครับ
มันต้องติดอยู่ใช่ไหม
มันติดอยู่ในใจนี่ตลอดเวลาเลยครับ
คิดยังไงวะ
ก็
คิดยังไงว่า
คิดว่า
คือขึ้นแท็กซี่เนี่ยมันไม่ใช่เหตุกระชากกระเป๋า
ครับ
ขึ้นแท็กซี่แปลว่าต้องเห็นหน้ากัน
ครับ
ตอนเรียก ถึงจะเป็นกลางคืนก็ตอนเรียก
ก็ต้องเห็น
แล้วตอนนั่งรถไปด้วยกันช่วงที่ออกนอกเส้นทางผมพยายามคิดนะ ช่วงออกในเส้นทางอย่างน้อยถ้าเป็นผู้โดยสารนั่งหลังเราต้องดูกระจกและหน้าตาคนขับเป็นยังไงไว้ใจได้ไหม
ครับใช่ครับ
อันนี้ผมคิดนะฮะ
ครับ
มันไม่ได้แปลว่ากระชากกระเป๋าปุ๊บมองไม่ทัน
ใช่ครับ
แต่นี่มันต้องเคยเห็นกัน
ครับ
คิดยังไงตอนนั้นชลิน
คิดว่า มันต้องมี มันเขาจะต้อง เขาไปดูรูปในรถเราก่อนหรือเปล่าหรือว่าแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ข่าวที่ออกไปเนี่ย คือวันเสาร์ครับ วันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่แหละก็คือมีข่าวออกไปแล้วเขาไปปริ้นรูปผมจากฝ่ายทะเบียนราษฎร์นะครับ เป็นรูปบัตรประชาชนของผมครับเอามาออกข่าวด้วยครับ
หรือเปล่าที่ทำให้ผู้เสียหายเขาไปเห็นแล้วไปจำอย่างนั้น
ใช่ครับผมก็คิดถึงตรงจุดนี้เหมือนกันเราก็ไม่ได้โทษเขา <laughs> คิดว่าตรงนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งรถของเราเนี่ยมันเป็นทะเบียนมมจจาน621ชัดเจนอยู่แล้วก็ยังไงก็
คือด้วยหลักฐานเนี่ยมันจบเลย
ครับครับ
ใครจะไปคิดว่าจะมีคนขับแท็กซี่คนหนึ่งปริ้นสติกเกอร์ทะเบียนรถมจ621ของเรา
ครับใช่
คนละคันคนละทะเบียนเลยเนี่ย
ครับ
เอาไปติดในประตูรถ
ครับ
แล้วผู้เสียหาย7คนจะชี้ตัว
ใช่ครับ
ขออะไรไหมตอนอยู่ในคุกขออะไรไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ก็ผมกราบพระแล้วก็กราบพระแม่ธรณีกราบทุกวันครับแล้วก็ขอให้ช่วยนำทางไปจับคนร้ายตัวจริงได้แล้วก็ผมขอแค่อิสรภาพได้อยู่กับ ลูกได้อยู่กับแม่ได้อยู่กับภรรยาอยู่กับครอบครัวเหมือนเดิมแค่นี้ผมก็ พอใจแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ไม่คิดจะติดใจเอาความฟ้องร้องเรียกร้องอะไรจากใครทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าทาง เจ้าทุกข์เพราะว่าเขาเสียหายอยู่แล้วโอเคตรงนั้นเราก็เข้าใจเขา
ทำไมไม่โกรธทำไมถึงไม่แค้น
ก็คิดว่ามัน คือตอนนั้นผมเชื่อเรื่องเวรกรรมครับเพราะว่า มันอาจจะเป็นเคราะห์กรรมของเรา <laughs> ว่าก็ถือว่าเป็นโชคชะตากันแล้วกันครับ ก็หลังจากถ้าหากว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยหลังจากพ้นคราวเคราะห์ตรงนี้ไปแล้วมันอาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างครับ
แต่ในระหว่างที่อยู่ในคุกเนี่ย โกรธไหม
ก็
ไม่
<laughs> ไม่โกรธนะอยากจะคือใจผมนะอยู่ในนั้นน่ะ ผมคิดอย่างเดียวผมไม่ได้โกรธเขาผมคิดอย่างเดียวว่าผมอยากจะคุยกับเขาอยากจะ คุยกับเขาว่าทำไมเขาชี้ผม อะไรครับมัน
ยังไม่เคยมีโอกาสคุยเลยใช่ไหม
ยังไม่มีโอกาสได้คุยเลยนะวันนี้ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากใครเลยครับ คือ
ถ้าวันนี้มีโอกาสพูดสมมติว่าเขาอยู่ข้างหน้าอยากจะพูดอะไร
ครับ ผมก็อยากจะบอกกับเขาว่า ถ้าหากว่า คือบอกหมายถึงเขาแล้วก็ทุกคนด้วยครับว่าถ้าขึ้นแท็กซี่เนี่ยก็ให้จำเลขทะเบียนรถแล้วก็จำหน้าตาคนขับชื่ออะไรเขาก็จะมีบอกหมดใช่ไหมครับคืออยากให้จำตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ ถ้ามีเกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ย ตรงนี้แหละจะเป็นประโยชน์กับเขามากแล้วก็คือขอให้จำให้แม่นนะครับ ขอให้แน่ใจถ้าหากว่าเขาตัดสินโดยที่ โดยการที่เขาไม่แน่ใจอย่างเงี้ยแล้วมันเท่ากับ มันทำลายชีวิตคนทั้งคนไปเลยครับคนคนหนึ่งเลยแล้วก็บางทีเขามีครอบครัวอะไรเงี้ยอย่างผมเงี้ยผมมีลูกสองคนมีแม่ต้องดูแลเงี้ยแล้วถ้าผมเป็น ญาติพี่น้องหรือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาเนี่ยมันเขาจะรู้สึกยังไงมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ถ้ายังไม่จับคนใหม่มาป่านนี้ยังอยู่ข้างในนะ
ก็อยู่ข้างในครับ
และอาจจะติดคุกตลอดชีวิต
ก็คิดว่าอย่างนั้นแน่นอนครับ
แฟนนี่เชื่อแน่ใช่ไหมแฟน
ก็ทางแฟนเชื่อแน่นอนครับ
แล้วได้บอกลูกไหมตกลง
ไม่ได้บอกครับ
ก็ไม่บอก
ไม่บอกครับ
ไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นยังไง
ครับ
ก็จะให้มันผ่านไป
ครับ
เลิกขับแท็กซี่เหรอ
โอ้เลิกตลอดชีวิตเลยครับทีนี้รถก็ติด
รถซื้อมาแล้วนะเขียวเหลืองเนี่ย
ครับตอนนี้ผมติดต่อขายแล้วครับ ผมไม่เอาแล้วครับเพราะว่ามันเสี่ยงเยอะครับเพราะว่ามีแต่ผู้โดยสารบอกผมว่าผมแต่งชุดอย่างเงี้ยผม
คือขับแท็กซี่ขับแต่งงี้ไหม
บางทีก็ บางทีผมก็ถอดเนคไทออกแล้วก็บางทีก็ถอดเสื้อออกก็จะเหลือแต่เสื้อคอกลมข้างใน
ไม่ใช่ออก
ก็ขับ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรเงี้ยผู้โดยสารไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือคนเฒ่าคนแก่อะไรเขาก็จะบอกว่าขับรถกลางคืนนะระวังนะหนูอะไรเงี้ย พวกเด็กวัยรุ่น 4-5 คนอะไรก็อย่าไปรับนะ <laughs> อะไรเงี้ยครับ
มีคนผู้โดยสารบางคนเตือน
มีคนพูดเตือนเราด้วยซ้ำผมก็บอกว่าผมขับไม่ดึกแล้วครับเดี๋ยวผมก็เข้าบ้านแล้วอะไรเงี้ย
คือที่ผมพูดเพราะว่าน่าเสียดาย
ครับ
สุภาพเรียบร้อยปกติก็พูดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ไม่ขับอีกแล้วชีวิตนี้
ไม่ขับนะครับ
ขาย
ขายนะครับ
เอาละฮะและนี่คือชีวิตของแพะต้องเรียกว่าอย่างนั้นนะฮะเคราะห์ร้ายจริงๆนะขอบคุณมากฮะที่มาบอกเล่าให้ฟังนะครับขอบคุณนะฮะและขอให้โชคดีนะครับ
ครับผม ครับผม คุณครับ ครับ
ลาไปตรงนี้ครับสวัสดีครับ